ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับครอบครัวตึ๋งหนืด ตอนเลี้ยงหมาหัดสุดตื่นนะคะ มันจะเป็นความรู้เกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์ ซึ่งหมาที่แนะนำนี้ชื่อ อ่างเปานั่นเองนะคะ และอย่าลืมไปซื้อ ด้วยนะคะ จะขายที่เส้นโหเกียรติศิลป์และร้านขายหนังสือทั่วไปค่ะ ราคา ไม่มากนะคะ แค่158และอย่าลืมติดตามนะคะ เนี่ยค่ะข้างในมันจะเป็นแบบนี้มันจะเป็นสีทุก หน้าเลย เนี่ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะคะ อาจจะเป็นการรีวิวที่ติ๊งตองมาก แต่ฝากผลงานด้วยนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ